สวัสดีค่ะ น้องอาบน้ำเพิ่งเสร็จ ไปดูป๊าป๊าทำอะไรกันปะ <laughs> สบายดี สวัสดีจ้า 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 ป๊าไปดูป๊าป๊าทำอะไรกัน ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าด้วย ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไปดูป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าเดินไปเลยค่ะ ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ เดินไปหาป๊าป๊าเลย ไป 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 ไปหาป๊าป๊าหน่อย ไป ไปดูป๊าป๊าไปทำอะไรคะ ไปเร็ว ไปเร็ว จ้า ของพี่ ไหนพี่วาดอะไร ไม่ถึงป๊าป๊าเลย แวะตรงนี้ตรงนั้นไป นี่ โอ้ น่านฟ้า พี่น่านฟ้า โอ้ แต่งตัวหล่อจังเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่น น้องจะไปกอดแล้วนะ
กางเกงนะมี ตัวยาวมากเลยนะ
กางเกงช้าง
กางเกงช้าง
แล้วน้องก็จ้องอะ อ่ะ นั่งลง นั่งกับพี่ <laughs> ขอก่อน
เต่า
จ๊ะเอ๋ น้องชอบจ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
นั่น แต่งตัวหล่อจังเลย <laughs> โอ้โห ตัวเท่ากัน <laughs> นี่ไปดูป๊าป๊าทำอะไร แดดจังเลยวันนี้ น้องไอรินมาดูป๊าป๊าทำอะไรคะ ป๊าป๊าทำอะไร
<laughs> ซ่อมโต๊ะ โต๊ะมันแตกเลยซ่อมครับ
ว่าสิซ่อมเมื่อวานเลยบ่ทันได้ซ่อม
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับ พากันออกมาซ่อมโต๊ะครับ
อาบน้ำ แม่อาบน้ำให้กำลังจะเช็ดโต ป๊าป๊า ป๊าป๊า เอิ้นหาพ่อ เอิ้นหาพ่อซอยติ <laughs> มันยิ้มเลย
ยิ้มเฮ็ดหยัง ซอยเฮ็ดหยัง เจ้าของ
สิเช็ดตัวแหม อาบน้ำแล้วบ่ให้แม่เช็ดตัวแหม กระโดด โดดอันขึ้นที่นอนแล้วก็เอิ้นหาพ่อแหม ป๊าป๊าไม่ช่วยหรอก เห็นไหม ป๊าป๊าบอกว่าไม่ช่วยหรอก ยิ้มอีก ป๊าป๊าทำอะไรนะ ดูสิ ว้า เบิ่งข้างๆ ด้วยกันว่ามันผู้เดียวกัน
บ่รู้ไอ้คนบ่พูดปูนมันตั้งแต่ 2 ปีก่อน 3 ปีก่อน แต่ปูนมันเสื่อมสภาพ
จะ แล้วป๊าทำอะไร ยิ้มแหละ ยิ้มหวานหน่อย ไม่ยอมสวัสดีจ้าเลย โอ้ป๊าป๊าซ่อมโต๊ะ
เนี่ยแผ่นเก่าตอนตะกี้เอาซิลิโคนติดไว้
<laughs>
ติดอยู่เสือนี่ก็ซิลิโคนได้เนี่ย
อ่ะ
ซิลิโคนติด
เอากระเบื้องมาจะใส่
กระเบื้องไอ้เก็บมาแต่ทั้งดง
โอ้
โอ้ยเก็บมาแต่เฮียนยานากีเฮียนนากี
สัญญายากี
อืม เฮียนยากี
สัญญากี อาบน้ำเนี่ยเอ้ายิ้มไปใส่คือบ่เห็น ว่าอันเห็นกดโต๊ะอยู่ในทางนั้น อาบน้ำให้ลูกแล้วบ่เห็น ได้ยินเสียงแจ๊ดแจ๊ดแล้วผู้ใดเฮ็ดหยังว่าออกไปเบิ่งแล้วเห็นอยู่นี่ อันนี้ง่วงหรือยังคะ
ก็ส่งไปแต่เช้าครับเดี๋ยวลูกค้าสิเข้า
ค่ะ แดดก็ออกไหวข้างนอก8
เดี๋ยวลูกค้า
โมงเช้านี่แดดแบบบ่คักเลย
จ้ะ เอาน้ำใส่มันแห้งเลยจ้ะ
โต๊ะเดียวบ่หรือว่ามีอีก
ก็น่าจะซ่อมแค่ตัวเดียวก่อน ตัวอื่นยังปกติอยู่ยังใส่ได้อยู่หมองนี้มันนั่นเตามันเอียงไหม
จ้ะไอ้กวาดแล้วเหรอบ่ทางนั้น
ใส่เอา จ้ะ แล้วยังไม่ได้เช็ด
ป๊าป๊าซ่อมโต๊ะก่อนไปรีบไปใส่รองเท้าเดินเล่นค่ะ ป๊าป๊าซ่อมโต๊ะก่อนเสร็จแล้วค่อยมาดูอีกที
จ้ะ
ไป น้องใส่รองเท้าคู่ไหนไหนเป่ายังไงเป่ายังไงเป่าให้มิมี่ดูหน่อย ชิปเรียกลูกค้าก่อน เรียกลูกค้ามาก่อนมาทำยังไง เต้นไหมนี่ ร้องเพลงให้เต้นเต้นไหมนะ กาบกาบกาบไปอาบน้ำในคลองอ่ะเต้นหน่อย ตากระจ่องเลยมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาหันหน้ามาเต้นดีๆหันหน้ามาเต้นดีๆ ไหนให้ดูหัวหน่อยไหนหัว ไหนหัวโนโนของหนูนะ ให้ดูหน่อยเร็วคนดื้อน่ะ เอา
สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอนาคงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร 061-182-0559 สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย
ใส่รองเท้าก่อนค่อยไปหาป๊าป๊ารองเท้ามาใส่รองเท้าอยู่ในบ้าน ไม่ตอนนี้ยังไปไม่ได้ไม่ใส่รองเท้าไปเอารองเท้าก่อนค่ะ ไปเอารองเท้าก่อนนะไหนรองเท้าน้องอยู่ไหนไปเอาแล้ว เออรองเท้าเอารองเท้ามาใส่ก่อน ใช่ ไปเดินไป จิ๊บหารองเท้าอยู่ไหนนะ ไหนรองเท้าอยู่ไหนจับไหมมีใส่ให้ ไหน ใส่จ๋าใส่มีใส่ให้นะ จ้ะ จ้ะ ใส่ไหมคะ ใส่ มีใส่ให้เนาะ เอาใส่รองเท้าให้น้องอดินก่อนนะคะ ให้เสร็จแล้วก็ไปเลย ปรบมือด้วย ปรบมือ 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 จะไปไหนทีนี้อ่ะ พาป๊าป๊าเหรอ เอาเรียกก่อน เรียกป๊าป๊าก่อน ไม่ได้ยิน เรียกดังๆ ไม่ได้ยิน เรียกเบาเกินไป เอาใหม่ เรียกดีๆ ป๊าป๊า เรียกดีๆ ป๊าป๊าไม่ได้ยิน นั่น เสียงใครนะ เสียงใครนะ โอ้ ใส่รองเท้าแล้ว เอาเดินมา เดินมาเร็ว ป๊าป๊านั่นแหละ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วนะ ระวังนะ ระวัง โอ้ย เก่งจังเลย ปรบมือ ปรบมือหน่อย ปรบมือ ปรบมือหน่อย นี่ออกมา ไปทางนู้น ทางนู้น เดินไปทางนู้นไป ไหนไปดูป๊าป๊าทำอะไร ป๊าป๊า ตึ๊บตึ๊บ มานี่มา มานี่มา ร้อน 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 เม็ด เอ๊บ เอ๊บ ปะ
จ๋า
เย้ จับมีมี่เลย ไล่มามีเลย ไล่จับมามีเลย เดี๋ยวโตมามามีจะไล่จับหนูไม่ทัน มา อุ้ย อุ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จ๋า นั่น ป๊าป๊ามาแล้ว เออ ไม่ถึงเลย
เปลี่ยนกระเบื้องก่อน เปลี่ยนกระเบื้องกันจ้ะ เดินมาเร็ว
หุ่นแล้ว มา มาสิ มา มา ป๊าป๊า เด็กจ๋า ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ เดี๋ยวป๊าป๊าเข้ามา ป๊าป๊าไปเอากระเบื้อง ไม่รอป๊าป๊าเหรอ รอป๊าป๊าอยู่นี่แหละ เอาปรบมือเหรอ มาแล้ว ป๊าป๊า เอาเรียกก่อน ป๊าป๊า น่าจะป๊าป๊า ไม่ไป อย่าป๊าป๊าเข้ามา
มาเร็ว มาเร็ว เดินกลับมาเร็ว จับไม่ได้ มือเปียก มาเร็ว กลับมา เดี๋ยวละลายนี่นะ ตัดกระเบื้องก่อน
ไอ้ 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 <laughs> บาย เล่นรอป๊าป๊า บ๊ายบายอีก บ๊ายบาย มาเดินไป เป่า เป่าด้วย เป่า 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน หันหน้ามา บ๊ายบาย ตั้งแต่เนาะ แต่ละเช้าก็ได้ตื่นมาก็ แม่ละฟ้าวตื่นออกมาก่อนเนาะ ฟ้าวมา ตื่นมากวาดโต๊ะ มาตัดผักฮากก่อน แล้วก็ให้น้องอลินนอนอยู่กับพ่อ มื้อเช้านี่ว่าจั่งใด มื้อเช้านี่ลักออกมาจากห้องติ <laughs>
กลับเลย กลับเลย
มากลับมาหามิมี่มา
ลงมาก่อน
ไม่เอา ป๊าป๊าจับไม่ได้ลูก ป๊าป๊าจะทำงานปะ กลับมาก่อน ป๊าป๊าจะทำอันนั้น แจ๊ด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  มันฝุ่นปะ ทำไมได้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ เอา <laughs> อ่ะ บิวยืนดูตรงนี้แหละ ป๊าป๊า ไม่ไป ไม่ไป ป๊าป๊าตัดเหล็กอยู่ ป๊าป๊าตัดนั่นอยู่ จะเอ๊ะ นอนไหม เอานอนเลยไหมนี่ นั่น นั่นง่วงแล้วนะ <laughs> หาว่านอนมันใส่หัว ไหนมามัมอยู่ไหนคะ ไหนมามัมน้องอยู่ไหน มามัม มามัมไอรินอยู่ไหน อยู่ไหนมามัม หึ มามัมน้องอยู่ไหนคะ โอ้ มีหรือเปล่า <laughs> ไอ้ หามามัมดีใจเป็นสองเสือ <laughs> ไหนอยู่ไหน ไหนมามัมน้องอยู่ไหน อ่ะ บอกป๊าป๊าสิ
เฮ็ดอีหยังครับ
เฮ้ย เอาเรียกป๊าป๊า เอา สวัสดีค่ะ ก็เอาไปเปิดผมสู่ <laughs> เอาลงเลย เอาลงก่อน น้องเดินไป น้องเดินไป สวัสดีค่ะแล้วยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะป้าหวานก่อน เฮ้ย ยังอาย ได้มาอยู่ใกล้ก็ดีใจ เรียกกัน
อิ่ม อิ่ม
<laughs> เวลาให้เครียดติ ยิ้ม ยิ้มยาวอะ เอาเอิ้นเอา เอิ้นเอายิ้มมัน ยิ้มซอยได้บ่ ยิ้มมา นั่นน่ะ หนูง่วงเหรอ บอกป๊าป๊าสิ มามัมน้องอยู่ไหน ไหนมามัม บอกป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊าไม่รู้จักมามัมน้องอยู่ไหน
มัมอยู่ไหน
อยู่ไหนมามัม
อยู่ในร้านเหรอ อยู่ในร้านเหรอ ไม่ใช่มั้ง ในห้องไม่ใช่เหรอ
อยู่ในห้องเหรอเปล่า อยู่ไหนมามัม ตาสั่งไอริน กินมาหม่ำนอนเนาะให้ป๊าป๊าทำนี่เสร็จแล้วให้ป๊าป๊าเอาให้ทีดู
นอนไหม
หนูไปนอนเนาะ <laughs> เพื่อนเบิ่งอันป้าว่าเพื่อนยานตัวน่ะ ไม่เป่ายังไง เป่า เป่าซ้อมไว้ เออเป่าเป่าซ้อมไว้ อ่ะร้องเพลงร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนถึงจะเป่าได้ คนขี้ฮอนในฮอนเปียกหมดละผม ไปเข้าบ้านไป ไปนอนก่อนน้องอลินนอนก่อนนะคะ
นอนไหม
<laughs> น้องอลินไปนอนก่อนนะคะ เอารถอะไร
เสร็จเรียบร้อยครับผมกับการซ่อมโต๊ะเนาะ น้องไอรินกับน้องหงออกไปนอนละ มากวนข้าวนึงกับไปนอนต่อ เสร็จแล้วปล่อยให้แห้งไปประมาณนึงนะครับเนี่ย น้ำรองมูนี่ผมก็เอาน้ำปูนเนาะลงแต่ว่าปูนมันจะเสื่อมสภาพครับเบิ่งมันเป็นก้อนจังซี่ ก้อนปูนบ่ได้แตกเลยครับเนี่ย เป็นก้อนปูน ปูนมันเสื่อมสภาพเอาไว้โดนเนาะเปิดไว้โดนเลยเป็นจังซี่ ก็บ่รู้ว่าที่ซ่อมไว้นี่สิดีหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะสิทนบ่ที่ผมซ่อมไว้นี่เนาะ ครับมันก็สิเป็นจังซี่ ผมเอาปาดขึ้นมา ประคับประคองไว้ เอาแต่เนื้อปูนเลยครับอันนี้บ่ได้ผสมทรายเนาะด้านล่างนี่บ่ได้ผสมทราย เพราะว่าที่เอานี่คือผสมทรายหน่อยนึงครับให้ปูนมันจับ เราก็จะไปเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดออกครับ บริเวณนี้มี2โต๊ะนะครับผมโต๊ะหนึ่งผมก็เอาน้ำปูนมาหยอดซื่อๆบ่รู้ว่าสิติดให้บ่ เป็นโต๊ะนาปูนนะครับ ที่เฮ็ดไว้นี่ครับผมก็เอาน้ำปูนมาเท ไว้ ก็น่าจะบ่อยู่ดอกครับ เทใส่หลอกกันไว้ซื่อแต่ก็บ่อยากขยับมันแห้งเนาะ จับเบิ่งสิจะอยู่ประมาณนึงครับโยกค่อยๆนี่ แต่ว่าคันเอาถือความร้อนจักหน่อยก็น่าจะแตกออกคือเก่าครับ เดี๋ยวผมไปขอซักผ้าเช็ดโต๊ะจะข้าวครับเพื่อที่จะเอามาเช็ดโต๊ะทำความสะอาดออกเนาะ ให้เบิ่งน้องไอรินก็นอนอยู่ครับ นอนอยู่นี่ กวาดโต๊ะหนึ่งออกก่อนแล้วก็จะเอาผ้ามาเช็ดครับผม <laughs> เปื้อนครับ ด้านล่าง น้ำโต๊ะกับเปื้อนครับ เช็ดโต๊ะออกก่อน จ๊ะเอ๋
อ่ะพี่ฟ้าร้องเพลงให้น้องเต้นอีก
ตื่นแล้ว
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามันไม่ดีขาเต้นแล้วก็ย่างกวนๆอยู่ เออนอนตรงนี้
ตื่นแล้วครับนอนข้าวเดียว
แต้มแต้ม
คุณแม่แกะกระเทียมไป เอากระเซ็ตโตแล้วครับโอ้กระเทียมก็หัวใหญ่ดีนะ
นอนแล้วมันคือหัวใหญ่กันไส้ใหญ่ไส้จัมโบ้
เอานอนแล้วเหรอคะ มาเล่นเหรอ มาเล่นเหรอมากับพี่น่านน้ำ
บอกให้หอมแก้มไหม
เอาแก้มพี่น่านน้ำเลย เอาแก้มพี่น่านน้ำไหม
ไอ้นี่จุ๊บจุ๊บพี่น่านน้ำก่อน
พี่น่านน้ำหอมแก้มแล้วเนี่ย
จุ๊บพี่น่านน้ำคืนเลย คืนนี้หอมก่อน ก่อนนานฟ้า ต้องปิดแบบดังไฟมา
ไปละ
พี่ฟ้าได้เงินฟ้าสิ
น่านฟ้า พี่น่านฟ้า เอาให้พี่น่านฟ้าติดเอาให้พี่น่านฟ้าติดเลย
ไม่บอก
ให้พี่น่านฟ้า อาเติม
รักพี่น่านฟ้าหรือยัง
ของแก้มพี่น่านฟ้ายัง
รักพี่น่านฟ้าก่อน
นี่
อ่ะก่อนพี่น่านฟ้า
เติมนะครับผมว่าอยู่น้ำกันเดี๋ยวน้ำกันครับ
อันนั้นติดเพื่อนติดเพื่อน
จ้า อ๋อ ก็โหเนี่ย งานกว่าที่มีออมบานเลยบัดนี้ เดินดีๆเดินดีๆ
ติดเพื่อนติด
เอานั่น
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
มันหัวเขียวๆต้องตรงนั้นดี
ไม่เจ็บ
บอกพี่น่านฟ้าหรือยัง
เอาเป่ามา เป่าเป่าหัวต่ำมากันได้เป่า กลับมานะอย่าไปใกล้พัดลมนะ อย่างวนไหน
ปวดอาอยู่นี่แหละ บ่เบิ่งเลยบ่แม่นบ่จะเถื่อหุ่นเปล่า
เอาเป่า เอา อย่างเก่งกับย่างวนอยู่นี่แหละมันจะชนอีกนะ มันจะต่ำ
ไม่ทำ ไม่ทำพี่น่านฟ้าอยู่ไหนพี่น่านฟ้า
ไหนตัวนี้เหรอชื่อไอริน โอ้ไหนพี่น่านน้ำ อันนี้น้องไอรินไม่ใช่เหรอ ไหนน้องไอรินไหนพี่น่านน้ำอยู่ไหน ไหนตัวไหนพี่น่านน้ำ ไหนน่านฟ้า
ดูนั้นแต่นี่คือ
น้องเขามักเบิ่งขอเยอะเบิ่ง เป็ดลูกเป็ดแล้วจับเป็ดละ
ไปครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะให้น้องไอรินกับน่านฟ้ากับคุณแม่อยู่น้ำกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม
กินหน้าแล้วผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
น้องไอรินบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับกันเลย
สวัสดีครับ
ไอรินสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า บ๊ายบายอย่างเดียว
บ๊ายบาย
ให้ป๊าป๊าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ดูมือพี่ อลินจ๋า
ให้พระเอกหน่อยกับนางเอกหน่อยปิดคลิปให้ครับบัดนี้ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น่านฟ้า บ๊ายบาย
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 เพิ่นเอาตุ๊กตาไปติด
นี่ไงน้องน่านฟ้า
อ๋อ น่านฟ้า ไอริน น่านน้ำ น่า